วันนี้เจ๊กุ้งจะมาแนะนำวิธีการเก็บทุเรียนค่ะ เดี๋ยวไปชมวิธีการเก็บทุเรียนของเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก่อนรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เริ่มกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะนำแผ่นฟิล์มมาเลยค่ะห่อหุ้มทุเรียนของเรานะคะ ให้มิดเลยค่ะ อย่าให้มีส่วนไหนโผล่ออกมาเลยนะคะ ตามภาพตามภาพเลยค่ะ เจ๊กุ้งเป็นคนหนึ่งล่ะค่ะ ที่เป็นคอทุเรียนแต่ทานทุเรียนไม่ทันจริงๆค่ะ ใครที่มีปัญหาแบบเจ๊กุ้งลองนำไปใช้ดูนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของที่บ้านเจ๊กุ้งเองค่ะ ห่อให้มิดเลยนะคะ แบบที่หนึ่งนี้นะคะ สามารถเก็บได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยค่ะ ห่อให้ทั่วทุกลูกเลยนะคะ จากนั้นนำกล่องพลาสติกมานะคะ นำกล่องพลาสติกมาค่ะ รองด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ แบบนี้แนะนำแช่ตู้เย็นที่ชั้นล่างนะคะ จะสามารถเก็บได้ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ นำทุเรียนที่เราห่อด้วยพลาสติกนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ วางทับด้วยกระดาษทิชชู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วปิดฝากล่องให้สนิทเลยค่ะ นี่คือแบบที่หนึ่งนะคะ จะสามารถยืดอายุออกไปได้ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองนะคะ ยืดออกไปได้ถึง สาม เดือนเลยล่ะค่ะ ขึ้นอยู่ที่อุณหภูมิของตู้เย็นด้วยนะคะ นำทุเรียนที่ห่อด้วยแผ่นฟิล์มนะคะ ใส่ลงไปในกล่องพลาสติกเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องนำไปแช่ที่ช่องฟิตค่ะ เจ๊กุ้งลองมาแล้วค่ะ สามารถยืดออกไปได้ถึง สาม เดือนเลยค่ะ แถมไม่มีความเสียหายด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ